3 4
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินคุก อ๋อ อ๋อแดด
อาสีเหลืองคนพิการ50คนเอาเข้ากลับเข้าที่ครับเสียงตบมือครับ เราต้องให้เกียรติกันนะครับ เวลาแสดงความสามารถอะไร เราต้องยินดีด้วยกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเด้อเวลาเพื่อนผิดก็ต้องให้อภัยกัน แล้วก็เวลาเพื่อนทำดีก็ต้องชื่นชมนะมาสีแดงมาสีแดง สั่งเลยจ้ะกลุ่มสวยมาสั่ง คิดแต่เบิ่งมืออื่นเศร้าสิสวยอีหลีบ่มา
แน่นอนอยู่แล้ว2 โมงเช้าไม่ตื่น
ใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวผมมาเรียน
โอ้ยเขากายบริหารมืออื่นเศร้ากันว่าตื่นกันทีกระบุญแล้วก็ไปห้องพี่น้องครับดิ
ซ่อมเป็นกลุ่มเลยพรุ่งนี้เช้า
ครับผมรับผิดชอบเป็นกลุ่มเด้อพรุ่งนี้ใครไม่ตื่นเด้อปีที่แล้วไอ้นัทเฮ็ดมาแล้วเด้อไอ้นัทกลับลงมาหอดกับหัวงกงกเอาแล้วสิครับเกียวะ เอาได้สั่ง
สวยพร้อม
บุญแล้วข้างหลังกับพร้อมน้ำเขา เห็นน้ำกันเมื่อไหร่ก็ว่า แม่นเบิดอาจารย์มาเนี่ย
สวยและชัด
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
สดสุดหรือสดอาจารย์
สด
ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้นะ
ไม่เชื่อหรอก
สด
เชื่ออยู่
เอาดังๆเอาดังๆอีกรอบอีกรอบอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
สดค่ะดู
สวยเลิศเชิดสดสดหรือเปล่าวะ สดตีตรงตาใช้นี่ประมึง
สวยพร้อม 3 4 สวยและชัดสด
โอเคตบมือครับ น้องน้องน้องคนพบไป คนพบเจ้าของไป โอ้ยครับมาเลย ครับ
มึงคนสุดท้ายเนี่ย
คนจะได้เริ่มสุดเนี่ย มา
บอกแล้วว่าผม
เลยเอ็นเดียวมาเต้น
กลุ่มก็เลยสวยใช่ไหมคือที่เราตั้งก็คือบุคลิกของกลุ่มเรา สามคนข้างหลังมันตั้งให้สามคนข้างหลังโอ้อนงนี่ใช่แล้ว เบิ้งเนื้อเทเด้อได้ล่ะ มือเลี้ยง รัดเข็มขัดดีๆมั้งอ่ะอันนี้มาสีน้ำเงินจ้าจีโดเรมอน ไอแฮมเลยนะ ให้กำลังใจให้ใจด้วยกันไอแฮมนะครับโอ้ฝากคืองามจัง
มาสิ คนสั่ง
โดเรมอนพร้อม เพลงประจำกลุ่มโดเรมอน3 4สุดอ้างว้างสเตเดบิต ตดดังปิดโดเรมอนเป็นลม โดเรมีควักขี้เต่ามาดมโดเรมอนเป็นลมเพราะขี้เต่าเป็นพิษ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 
โอ้ไอ้ตบมือโอ้กลุ่มนี้แหละพร้อมสุดแล้ว ให้เนี่ยก็ฮอตเอ็ดจังหน่อยอยู่ ออดแอดพี่กันออดแอดออดแอด มันแรปว่าได้วะมีจดเนื้อเลยมาแล้วอ่ะ กลุ่มสุดท้ายครับกลุ่ม
เบาเบาเบา
กลุ่มว่าไปเรียกเพื่อนด้วยดิ ชักชัก
ตอนเริ่มหนึ่งจัดเออ
โอ้เดี๋ยวสอน โอ้เจ็บปวดเดี๋ยวสอน
เบาเบา
อุ้ยอายดิ
สโลแกนเบา
รู้แกหรอวะ
สามสี่
สีสมอยู่มาแล้วแต่กระแสน้ำบก
ฮะไปเมาน้ำเปล่า ลงมุดน้ำเมาน้ำเปล่า เห็นมาแล้วมันทัวไป พูดคนเงี้ยคนพายเรือคนผิวแขวลงไปน้ำเงินหมดไปเอาไหม
เบาพร้อม สโลแกนหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
สามสี่
สีสม
มาแรงแต่กระแสหนึ่งตา
จะกินแกจะกินแก
สีส้มสีส้มบ่แรงแต่กระแสในทุกทา
พี่เค
ดิ้งแก๊สดิ้งแก๊ส
อันนี้จีบจักรยาน
เด่นเนาะ ต่อเดี๋ยวต่อมาจังนอนในเด้อ อะไรครับ
เบิ่งคนร่องสุดท้ายแหมมันคือบทแจ๊ดนะมู
เอา9มา1 9มา1 9มา1 9จ้าผู้นำจ้าผู้นำเอาลองบ่อยเขาช่วงข้างหลังซอยเขาขอตะจิ้งแก๊สได้2 1 2จังหวะ ขอทาเครื่องนะตะจิ้งแก๊สตะจิ้งแก๊ส
ให้เพื่อนพูดให้เพื่อนพูด
ให้เพื่อนพูดไงเดี๋ยวทำท่าประกอบ อาช่างเลย
สามสี่
สีส้มถึงมาแรง
แต่กระแสหนึ่งตา
จะกินแกจะกิน
แต่พี่เอกเต็มแล้วมาตื่นแท้มาเนี่ย พี่แก๊ส เดี๋ยวตบมือให้กับจีแซนหน่อยจ้าหวังครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ มา แบ่งทีละสอง